ยังอยู่กันที่จังหวัดพังงานะคะ นักท่องเที่ยวตะลึงพบโคตรตัวเงินตัวทองสองตัวนะคะ ออกมาต้อนรับบนเกาะสมิลันค่ะ ที่จุดรับประทานอาหารบนเกาะสมิลัน หรือว่าเกาะแปดในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสมิลัน อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา นักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังมุงดูสัตว์บางอย่างด้วยความตื่นเต้นนะคะ ผู้สื่อข่าวก็เลยรีบเดินเข้าไปดู พบเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าตัวเหี้ยนะคะ ขนาดใหญ่มาก ไม่เคยเห็นมาก่อน ความยาวจากหัวถึงหางประมาณสามเมตร ค่อยๆคลานอย่างช้าๆ อยู่บนผืนทรายใกล้บึงน้ำ นักท่องเที่ยวพากันถ่ายภาพ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน ที่ให้ความสนใจเป็นพิเศษก่อนที่จะก่อนที่มันนะคะจะคำราม
ครับ
แล้วก็คลาน
รำคาญ อืม รำคาญแล้วก็เดินหายไปเลย
<laughs> แล้วก็รำคาญนะคะ ก็คลานลงสู่บึงน้ำไปค่ะ จากนั้นนะคะก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาเดินทักทายอีก ซึ่งเล็กกว่าตัวแรก แต่ก็คุ้นกับคนค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่าเหี้ยขนาดใหญ่ไซส์บิ๊กนี้นะคะ มีอยู่สองตัว เป็นหนึ่งในสัตว์เจ้าถิ่นบนเกาะ มาแล้วมันก็ชอบออกมาเดินใกล้ๆกับจุดกินอาหารของนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อหาเศษอาหารที่อาจจะตกพื้นอยู่มากิน ชอบขึ้นจากบึงออกมาโชว์ตัว ให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนนั้นได้เห็นกันทุกวันค่ะ